ชามใหญ่ชามโตเครื่องแน่น
โอ้โห กากเจียวขึ้นแน่นมากๆแล้วดูดูเส้น อืมสไตล์ป๊อกๆที่แท้
อืม พอบอกก็จะได้กินอะไรที่ อร่อยนะคะถูกใจแล้ว
อืม แล้วนี่ดูแบบช่อดิเป็นพิเศษอย่างงี้อือหือ
อืม
เต่งๆลุยครับ แจ๋วริมรั้วก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะฮะสูตรหมูไอสูตรน้ำหมูแดงเออมาเริ่มเลยเปิดหม้อหน่อย
โอเค
โอเค
โอ้ เดือดเดือดเลย
เฮ้ยสไตล์แบบป๊อกๆเลยอ่ะสไตล์ป๊อกๆที่แท้ทรูนะครับเคี้ยวลงไปแล้วโอ้โห
เดี๋ยว
มาผมเอาบะหมี่พิเศษครับสองก้อนเลยจัดไป
ได้ค่ะโมงจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ
เก้าโมงถึงบ่ายสามโอเคผมยังมาทัน นี
โอเค
่ โอ้โหหมูแดงทางร้านเขา โหน่ากินจังเลยอะป้า โอ้โหนี่ฮะกระเทียมเจียวกากเจียวแบบ สะใจมาก อืมเกี๊ยวลงไปแบบนี้ฮะ โอ้โห อือหือมีบะช่อด้วยเฮ้ยให้เต็มสูบมากเอา
อ่าชามใหญ่ชามโตเครื่องแน่น
โอ้โห กากเจียวขึ้นแน่นมากๆแล้วดูดูเส้น อืมสไตล์ป๊อกๆที่แท้ทรูต้องกินน้ำก่อนนะฮะ
อืม
โอ้ยน้ำนัวมากเฮ้ย
น้ำนัวมากโอ้ยแล้วดูพริกเขา
แต่เวลาเรากินเราบอกแล้วว่าสไตล์เรานะฮะชอบแบบไหนกินแบบนั้นเอา
พริกขั่ว
ส่วนสไตล์ฉันเป็นแบบนี้น้ำส้มลง
โอ้
โอ้โหมาขอปลาจึ้งหนึ่ง นี่ มา อันนั้นนั่นแน
โอ้มีแถมมี่แถมมีแถม
มีมาด้วยมีมาให้ด้วย อ่าโอเคครับยังไม่ใส่อ๋อ
อ๋อลืมใส่ลืมใส่
เออ เฮ้ย เวลากินต้องกินให้แบบนี้นะฮะคือความฟิน
แต่เวลาปรุงก็คือใครชอบยังไงก็ตามนั้นเนาะเราไม่ดราม่ากันนะคะ
โอ้โห จริง เอาตามที่เราชอบเลยครับ
กินเผ็ดเปรี้ยวก็ปรุงไปใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่
อู้ อือลุยฮะ อืม เส้นดี บอกป้าว่าขอเส้นกรอบๆป้าจัดให้เหรออือหือ
อืมใช่ถึงว่าเราไปกินที่ไหนอ่ะชอบยังไงบอกเขาเพราะบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราชอบยังไงเนาะต้องบอกต้องบอก
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ฮะ ลุยครับ
พอบอกก็จะได้กินอะไรที่ อร่อยนะคะถูกใจและอร่อย
อืม อืม
อืม
แล้วนี่ดูแบบช่อดิเป็นพิเศษอย่างงี้อือหือ
อืม
เต่งๆลุยครับ โคตรนุ่มเลย บะช่อที่นุ่มมากๆแล้วนี่หมูแดงหมูแดง
บะช่อที่นุ่มอ่ะมันจะต้องมีมันนิดนึงนะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องมีมัน
เพราะถ้าเป็นเนื้อหมดมันก็จะแข็งฉะนั้นใครอยากกินบะช่อก็อ่ะมีมันนิดนึงเพื่อความนุ่มนะจ๊ะ
ใช่ อือหื อนี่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  หมูแดงลุยฮะ
หมูแดงดูดีอ่ะ
อือหือ แล้วดี ต้องลอง ต้องลอง อร่อย
อืม
อืม หมูแดงคือแบบแน่นๆตามสไตล์เลย ลุยฮะ อือหือ อือหือดูของไว้ดีนะฮะชามใหญ่มากเป็นต้มยำมาทำมาให้เลย โอ้โห คนสวย
เยอะมากกินได้หมดหรอกนะเนี่ย
ป๊อป ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเธอกิน
ให้ลองดูฉันช่วยกิน
สั่งแบบไม่งอกแล้วก็เน้นหมูแดงกับ
อือหือ อ่า
กับอะไรนะบะช่อ
อืม โอ้โหค่อยๆพันเส้นนะม้วนเส้นอ่า
อืม
อ่าวินน้ำหน่อยนี่เขาเป็นสูตรมะนาวแท้นะ
ร้อนไหม อืม
อร่อย
เด้งเด้งเลย
อืม
อืมนึ่งกรอบเลย
กรอบแล้วหมูแดงคือดีบอกเลยหมูแดงกับบะช่อดีมาก
ชิมหมูแดงแต่หมูแดงที่นี่เขาไม่ได้แบบสีแดงๆนะมันเป็นสีเหมือนหมูย่างอารมณ์นั้นอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่เออหมูย่างใช่คือแบบนั้น
อืมแต่มันคือหมูแดง อืม
อร่อย โอ้โห
หมูแดงคือนุ่ม
ใช่ เลิศ
อืมตอนแรกไม่คิดว่ามันจะนุ่มขนาดนี้
เลิศมากๆร้านนี้และนี่นะฮะ เป็นสูตรมะนาวแท้ๆนะนี่เป็นเล่นๆไปร้านนี้โอเค โอ้โหกากเจียวกากเจียว กากเจียวสนั่นมากอ่ะ โอ้โหดูเวลาคลุกสิ อือหือ มา
อันนี้เป็นแบบแห้ง
แห้งฮะแบบแห้งโอ้โหแล้วเขาทำให้เราแบบอือหือ
แบบอะไรคะ
คือป้าเขาคลุกให้เราแบบสุดๆเลยตอนเขาทำน้ำปรุงเมื่อกี้
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วใส่ลงมามาพริกไปนิดนึง
เออนี่เดียวพอเพราะมันเผ็ดเพราะเธอปากแดงจัดแล้วตอนนี้
ไปสุดไปสุดไปสุด อือหือนี่มะนาวแบบแท้ๆนะฮะ
ฮะ
โอ้โหดูความหนึบของเส้นเขา
เออเส้นเขาอร่อยจริง
โอ้โห
หมูแดงอร่อยมากบะช่อคือดี
ลุยครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขามีเส้นอื่นด้วยนะถ้าเกิดใครไม่กินบะหมี่
มันมีดีมาก
อืมเออมีดีจริง อ๋อเขาใส่น้ำหมูแด
อ๋อใส่น้ำหมูแดงโอ้โห
งไม่ใช่ซีอิ๊วดำ
โอเค
ถ้าเป็นแบบแห้งคือเขาจะใส่น้ำหมูแดงนะคะ
อ่า ใส่น้ำหมูแดงนะฮะลุยครับ
เจ้าสูตรเจ้านี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะ
อืม
เป็นน้ำหมูแดง
โอ้
อืม
อืม
และหมูแดงแนะนำใครชอบให้มาตำ
อร่อยมาก เฮ้ย หมูแดงโคตรดี ลุยครับ อือ มันหอมมากเลยอ่ะ แล้วนี่พวกผักทอดของเขา
หมาชอบกระถั่วคือนิพพาน
จริง ลุยครับ อื
นี่นี่เขามีซุปร้อนๆ
ม
มาให้เราด้วย
เชียงเชียง
เชงเชงเออกินเชงบ้าง
อย่างดีซดน้ำก่อน
ปากแดงหมดแล้ว
โอ้โหซุปดีมาก คือร้านนี้เขาถึงเครื่องมากเลยสุดๆ
ใครอยากตามมาตำนะคะรายละเอียดจะอยู่ในแคปชั่นนะจ๊ะ
ใช่ครับตามมาได้นะครับร้านนี้ นะครับเกียบ